ไปดูเรื่องของโครงการอบรมเสริมเขี้ยวเล็บให้กับปลัดอำเภอทั้ง 14 จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้กันบ้างค่ะ วันนี้กรมการปกครอง เรียกว่าเสริมความรู้ให้กับปลัดจังหวัดในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้ค่ะ โดยทางด้านของคุณชูเกียรติ มุทาการรองอธิบดีกรมการปกครองค่ะ ไปเปิดการฝึกอบรมปลัดอำเภอผู้รับผิดชอบโครงการส่งเสริมวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย ตามโครงการส่งเสริมวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยเพื่อสร้างความปรองดอง สมานฉันท์ประจำปี 2557 รุ่นที่ 1 ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยคุณชูเกียรติได้กล่าวบนเวทีนะคะว่าการขับเคลื่อนแนวทางการส่งเสริมวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย เพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญของกรมการปกครอง ซึ่งเป็นการต่อยอดจากการดำเนินงานตามโครงการส่งเสริมวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข โดยโครงการดังกล่าวค่ะเริ่มมาตั้งแต่ปีงบประมาณ 2551 เนื่องมาจนถึงปัจจุบัน และก็มุ่งเน้นในการสร้างความรู้สู่ความเข้าใจระดับหมู่บ้าน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการปลูกฝังแนวคิด วิธีการปฏิบัติตนในการอยู่ร่วมกันในสังคม ทางด้านของคุณพีรพล ตันทโอภาสผู้อำนวยการส่วนการเมืองและเลือกตั้ง จากสำนักงานบริหารกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น กรมการปกครองระบุว่าการอบรมในโครงการดังกล่าว ถือเป็นการอบรมปลัดอำเภอผู้รับผิดชอบ ในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้จำนวน 151 คน ส่วนเหตุผลที่ต้องมีการอบรมปลัดอำเภอเหล่านี้นะคะ เพราะว่าเมื่อ 5 ปีที่ผ่านมากรมการปกครองได้มีการจัดการอบรมให้ความรู้แก่ตัวแทนประชาชนในแต่ละชุมชนทั่วประเทศ จึงต้องมีผู้นำในการจัด ของการอบรมนั่นก็คือปลัดอำเภอ ซึ่งโครงการขับเคลื่อนแนวทางการส่งเสริมวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย เพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์จึงถือเป็นภารกิจที่สำคัญของกรมการปกครองค่ะ อีกทั้งใจความสำคัญที่ปลัดของแต่ละอำเภอจะต้องทราบ มีอยู่ 4 ด้านด้วยกันจะเป็นอะไรบ้าง ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของทางด้านผู้อำนวยการส่วนการเมืองและเลือกตั้ง จากสำนักบริหารกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นกรมการปกครองค่ะ
สาเหตุที่จะต้องมีโครงการนี้ก็เพราะว่าเราต้องสร้างพื้นฐาน ให้กับประชาชนทุกหมู่บ้านตำบลนะครับในการที่เขาจะมีจิตใจที่มีพื้นฐานในความเป็นประชาธิปไตยนั้นสิ่งเหล่านี้จึงสำคัญที่จะทำให้ประชาธิปไตยของเราเนี่ย ได้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงแล้วก็ยั่งยืนมั่นคงนะครับสำหรับกลุ่มเป้าหมายในการอบรมครั้งนี้เนี่ยเป็นกลุ่มเป้าหมายที่นำเอาปลัดอำเภอนะครับทุกอำเภอนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่1ซึ่งเอา14จังหวัดภาคใต้นะครับ สาเหตุที่เอากลุ่มเป้าหมายปลัดอำเภอที่รับผิดชอบโครงการนี้เนี่ย ก็เพราะว่าจะได้มาร่วมกันขับเคลื่อน โครงการ พอเราพูดถึงประชาธิปไตยมักจะพูดถึงการเลือกตั้ง พูดถึงว่าจะต้องเลือกตั้งตรงนู้นเลือกตั้งนี้ซึ่งมันไม่ใช่ครับไม่จำเป็นต้องไปเลือกใครไม่จำเป็นต้องอะไรแต่ถ้ามีกระบวนการในการเลือกตั้งเขาจะเป็นคนที่มีเหตุผลเขาจะเป็นคนเคารพกฎมีความอดทนมีระเบียบวินัยมีเสียสละมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งเขาก็จะใช้วิจารณญาณที่ดีในการเลือกตั้งดังนั้นกระบวนการทางการเมืองการเลือกตั้งก็ดีหรือกระบวนการการปกครองจะดีตามเมื่อวิถีชีวิตประชาธิปไตยมีการสร้างพื้นฐานที่ดีแล้วครับ